นำมาให้ชมกันนะคะ ก็เป็นของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ หนุ่มเจมส์มากับน้องมิ้นท์ชาลิดานะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ไลน์ที่จัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 45 ปีของช่อง 3 ค่ะ มาที่หนุ่มเจมส์มากันก่อนนะคะ หนุ่มเจมส์มานี่ก็ได้ character อย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
ให้เดาไหมคะ
ลองเดาดูนะคะ น่าจะเดาไม่ยาก
ค่ะ
Hi ค่ะ
เพราะดูปากเขาก็รู้
นี่ก็ต้องทำท่าโบกมือทักทายนะคะ
<laughs> ค่ะ
หนุ่มเจมส์ทักมาขนาดนี้สาวๆนี่ถ้าได้สติกเกอร์นี้ต้องรีบทักกลับเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนน้องมิ้นได้คำว่า oops ค่ะ
อะไร อ๋อ
oops อย่างนี้ก็ทำท่าออกมาได้น่ารักน่าหยิกค่ะ
อ๋อ
แฟนๆที่สนใจสติกเกอร์ไลน์ของช่อง 3 นะคะ ก็ 16 คนดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็น character ที่ Hi ครับผมก็จะเป็นการทักทายนะครับ สมมติใครอยากจะทักทายกับเพื่อนก็สามารถกดตัวหน้าผม แล้วก็ส่งไปหาเพื่อนได้ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายลายสติกเกอร์ แล้วก็ที่เป็นหน้าของเราแบบจริง ๆ แล้วก็ไปอยู่ในลายสติกเกอร์เห็นเขาตอนนี้เขามีกันเยอะครับ เราก็ดีใจที่เราก็มีบ้างละครับผม
ดีใจมากได้มีลายเป็นหน้าของตัวเองแล้วด้วย <laughs> ของมินได้ท่าอุสค่ะ อุสอย่างเงี้ย อุสก็ติดตามได้นะคะทาง Official Line ของช่อง 3 นะคะ ก็ได้โหลดกันครบรอบ 45 ปีของช่อง 3 จัดให้ค่ะ
ก็เริ่มโหลดกันได้แล้วนะคะ ฟรีค่ะ ตั้งแต่ 3 มีนาคมมีเวลาโหลดได้ 1 เดือนเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังสามารถอัปเดตข้อมูลแบบพิเศษของนักแสดงช่อง 3 ผ่านทาง Official Account ได้ด้วยนะคะ
ค่ะโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นใครต้องรอติดตามดูค่ะ จะมีมาให้ชมกันทุกวันเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ อ่า
16 พระเอกนางเอกชื่อดังของช่อง 3 ที่เอาหน้าเอา
ค่ะ
character มาทำเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ค่ะ
อืม